พี่เอมกางเกงในตัวสีแดงหนูอยู่ตรงไหน
อยู่บนโต๊ะที่ทำการบ้าน พี่เอาดิกชันนารีทับไว้
เดี๋ยวหนูไปดูก่อน
เอ็ม ใครเนี่ย
เมียผมเองครับแม่ เพิ่งพามาเมื่อคืนนี้
ไอเอ็มมึงเพิ่งเรียนอยู่ม.5 มึงพาเมียแล้วเหรอ แม่ไม่ปลื้มจบ
โอ้ยแม่เจ๊อะไปทำไม แค่ชายหนุ่มรูปร่างดีสักคนจะมีเมียมันแปลกอะไรนักหนา
ฟังมันพูด มันไม่แปลกได้ยังไง มึงอะยังเป็นนักเรียนแล้วเมียมึงก็ยังเป็นนักเรียนเลยมั้ง
เด็กม.2ครับ ใจระทมกัน
แล้วมึงรู้จักกับมันนานหรือยังเนี่ย
2 อาทิตย์แล้วค่ะ เจอกันในห้องสมุด ไปทำรายงานเรื่องเพศศึกษาส่งอาจารย์ เราช่วยกันทำเนาะพี่เอ็มเนาะ ตามองตา และเราก็ตกอยู่ในอำนาจของเพศศึกษา แล้วเราก็พากันมาเพื่อทำฝันให้เป็นจริงค่ะ
โอ๊ยแม่จะบ้าตายเด็กสมัยนี้ มึงไปอ่านเพศศึกษากันทำไม
ที่จริงผมก็ไม่อยากอ่านหรอก แต่ครูเขาให้อ่านเขามีในหลักสูตร
จริงค่ะแม่แต่ก่อนหนูก็ไม่อยากรู้เรื่องหรอก พอมาเรียนเรื่องเพศศึกษาหนังสือเขาก็บอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ หนูกับพี่เอ็มก็ลองทำดูเหมือนในหนังสือเป๊ะเลยค่ะแม่
จริงครับ เรารู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้ว รับรองวิชาเพศศึกษาเนี่ยได้ A แน่นอน
กูจะบ้าตาย แล้วมึงไปยุ่งกับเด็กม.2ทำไม เด็กม.5ชั้นเดียวกับมึงอะไม่มีแล้วเหรอ
มีครับ ชื่อกนกวันครับ แต่ตัวมันสูงกว่าผม ตอนอยู่ม.ต้นมันตัวเท่าผมนี่แหละ พอขึ้นม.ปลายมันโตเอาโตเอา ผมคุยกับมันเนี่ยแหงนเมื่อยคอเลยครับ ผมก็เลยไม่เล่เด็กม.1 ม.2ตัวเท่ากันดี เออแม่ผมต้องไปโรงเรียนแล้ว แต่วันนี้น้องการบูนเขาจะอยู่บ้านเขาไม่อยากไปโรงเรียนฝากเมียผมด้วยนะครับแม่ ฝากเมียผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาทีหากน้องทำตัวไม่ดี แม่อย่าเพิ่งใจร้อน เมียผมคนนี้ ยังเด็กคนทางที่นอนให้เอาน้ำเย็นลูกก่อนแล้วแม่จะนอนก็ได้ ผมไปแล้วครับ